สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลำปันปันลำเพลิน Official นะคะ
เวลาแต่งหน้าเสร็จแล้วไม่ชอบเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบแฟนคลับ
ทำไมอ่ะ
หมาไม่รอดชอบมาเลียหน้าตลอด แฟนคลับนะมาประจำเลย มาทีละสองสามตัว
มา ก็นอน
เลียแถวแถวหูดังด้วย
ก็นอนอ้าปากเซเวเนาะมันก็มาเลียเอาตัว
ไม่ใช่น้ำลายมันเข้าหูดังแล้วบอก
แฟนคลับเรานั้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำลายมันเข้าหูดังแล้วบอก
พูดให้เขาไม่ได้ไง เอาแค่นี้นะ
เอาไม่ มันมาแค่นี้ไม่ได้ มันยังไม่ถึงเลย
เอาล่ะ
มันหากินไม่ได้
เหนื่อย
มันหากินไม่ได้ แม่สนุกนะ
ไม่อยากกอบปั่นก็จะได้เป็นตะยูเป็นตะกินบ่เดี๋ยวนี้
หนางามหนางามไง
แล้ววนโอ้ย
มันว่าขักใจ
ขัดใจ
ต้องเขาไปสิงในหนาวมันบอกดิเห็นบอก
เอาโทรศัพท์มาฝากไว้มากูสิไทยให้มา
แม่ที่บอกแม่เลิก
แน่นอนผู้แม่นสังกะสีเห็น ยูทูบ วะ
เป็นบอบอกแล้วยี่ห้อบ่ยังนี่
ฮะ
ของเจ้านางไหม
เออ อันนั้นเพิ่นส่งมาให้จากประเทศจีน
ประเทศจีน
อ่าอยู่อ่า
มันนี่เขามาในตีมสีชมพู
หยังเท่าฉี
ต้องเพื่อนแม่หายี่ห้อบ่พอ
เออที่มันพับแป้งนี่กับมันธรรมดา
เป็นหยังจ้ะ
ทำอย่าง
วันนานะคะ
ผสมจากขมิ้น
ฟาดเบิ่งสีข้างในมันก็เป็นแต่
เปิดเปิดเปิดเครื่องสำอางแม่เวอร์ค่ะ มา
อุ้ยเขาเรียกหมอลำแล้วค่ะไปอุ้ยอุ้ย
มาถามเลย
หลายแรงอ่ะบรรยากาศอุ้ยไม่มีขาตั้งกล้องมาเลยอ่ะเสียดายเอาใหม่สิแสง
ได้ยินไหมศิลปินน่ะแล้วบรรยากาศมาโจมฉันว่าเขาไปงานมองจะของ
หลังเทียกันนั่ง
พยายามเออแล้วว่าอยากขึ้นมา
นั่งห้องให้อยู่หลังเวที
โอ้ยขึ้นมาให้หมดเลย
เฮาบ่ได้เกี่ยวกับเพิ่นเพิ่นให้คนที่ว่าเพิ่น
เออเพื่อนนาทีอันอันนี้
เฮาบ่ได้ว่าเฮาก็อยู่ซื่อๆคือแขวต้องเทิง
เอ๊ะมาได้ก่อนนะ
แขวต้องเทิงยิ้มแบบพ่อแหลมแหม
โอ้ย
บอกแล้วยิ้มจังได๋แล้วเฮ็ดจังซี่แหม
พอพญาก็ว่าไปยืนมองจากของ
เออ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 
ขึ้นไปเลยค่ะ
หนาลามาเนี่ยมันไล่มาบ่เนาะ
ยี่ติ๋มไปใส่เจ๊ติ๋มค่ะ
ป้าป๋าโดนแล้วป้าป๋า
อ่ะตรงนี้ใครแฟน
มาถ่ายเอฟเอ่อขวัญใจมือกล้องให้แล้วนะคะทุกคน
พอดีใช่ไหม แล้วใครอีกผู้หญิง
ป้า
ไม่มีหนูมาอยู่นี่ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ โบวัชระอยู่ไหนคะ เดี๋ยวเปลี่ยนค่ะแต่ฉันดูให้ มา แต่พอดีทั่วโลกเด้อ ถามหมอลำมาฟังความสันดาเหมือน
เป็นการจัด blocking แบบคุยแบบเป็นกันเองนะพี่น้องประมาณนี้สไตล์นี้ค่ะพี่น้องค่ะ
เอายืน blocking ตัวเองหน่อยค่ะจะได้รู้
เป็นการเป็นงานนะคะทุกคน
มีโดมไปใส่ขึ้นมาน้ำเด้อเอามาหรอโอเคใครเอ่ยต้นน้ำมา ต้นน้ำลงมาเนี่ย ต้นน้ำอันนี้ใคร ใครอ่ะป๊อปปี้อยู่ไหนคะ
พี่วัดน่ารักแห้งค่ะมื้อนี้ใส่ชุด
เด่นเหรอ
แบล
คนเก่าใช่ไหมใครอ่ะ ขึ้นไป ลงมา ฝั่งโน้นเจ๊เปาลงมา แล้วพระเอกเอกอยู่ไหนคะ คือเอิญยากแท้ ยืน blocking เตยล่าด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ปันปัน
ค่ะ
ไปมาอยู่ตรงนี้ ไป ไป ปันปันมาอยู่นี่
อย่างนั้นอยากอยู่ทางนั้นบ่ หนาเครียดๆอยู่
เอามาร้อยหนึ่งไอ้ว่าเอามาร้อยหนึ่ง
อ๋อมันเก่งมันดีใจ
แล้วฟ้อนด้วยนะ
ดีใจได้กลับไป
ฟ้อนด้วยนะหยุด อย่าหยอกกัน ฟ้อนด้วยนะ ตอนนี้เป็นใคร บัดดี้
กับน้อง ออมแอม
ฟังฟังฟัง เอาแอมอยู่นี่ เอาแอมอยู่นี่ สู่วัดอยู่นั่นแหละถูกแล้ว นางเอกฝ้ายนี่ลูกบอล ไล่อยู่ตรงนี้ เป็นสี่คน บอกด้วย
แล้วก็เอกอยู่นั่น
บอกด้วยนะคะ ถ้ายืนไม่ถูกครูไก่ บล็อกละห้าร้อย
โอ้ เออน้องหนูเดี๋ยวหนูหลงดีดี
อ่ะ ลุงนภาลงมาค่ะ
สิมาลงหยังหนูแถวหนาค่ะ
ลงมาเลย
มือนั้นหนูเนี่ยหนูจะนั่นหนูคือไปยืนฝุ่นหนูหลง
ไม่ค่ะหลงแม่จะหักเองค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ตีแมนบอ
โอ้ยแม่ใจร้ายหลาย
พี่ต้นข้างพี่ต้นเป็นใครคะ
เพราะนางเอกเขาอยู่ข้างหน้าค่ะ
ปันปันย้ายแล้วค่ะ ย้ายนิรุบลเข้ามา
ไอ้ไฟอยู่ไหนอ่ะ
เอก เข้ามาค่ะ สลับวางกับเขา เข้ามาอีก นี่ลูกบอลอยู่นี่ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ใครอ่ะ คู่
น้องๆแม่ปลาลูกคอก
จักรพันธ์อยู่ตรงนี้ข้างแก้ม เบียร์เถิบออกไปลูก เถิบออกไปอีก เถิบออกไปอีก ไม่ขึ้นมากัน
ยังไม่มาเลย
มานะเข้ามา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า แก้มฝั่งตรงนี้ใครนะ ช้างใช่ไหม ช้างภูไก่ใช่ไหม
สุดหล่อ
ฟิล์มเข้ามา
ลัง
ฟิล์มเข้ามา
ลังสิแต่งหน้า
ข้างครูไก่ ตรงนั้นจะเป็นนางเอกป๊อป ข้างเบียร์ เข้าใจไหม ครูไก่มาอยู่นี่ก่อน ข้างลูก ใช่ แบมเข้าไป ชูใจ
ครู สับใช่อยู่
สับชาย ปลายสุภาวดียืนตรงไหน เมย์เข้ามาเลย ให้มันอยู่นั่น พระเอกอยู่นั่น ออมแอมบอกเขานะ บอกเขานะฮอดดี้ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ต้องให้ใครมายืน ใครที่ได้เต้ยก็กลงมาลงมา แล้วหนูจะบอกไว้ว่าเต้ยลา
ปามดยืนไหน
เมื่อเช้าเห็นไหม ตาต้ากับโบ้ หนูจะทำแบบนี้นะ
ดีพระเอกเขาดีพระเอกนางเอกสาวสวย
คอยได้เตยสุกคน
ลองปันปัน
เข้าใจไหมคะ
จริยา ปามดตรงนั้นยืนบล็อกกิ้งตรงนั้น
เห็นตาต้ากับโบ้ไหม
ต้องเป็นพระเอกต้องยืนหน้า
เห็นตาต้ากับโบ้ไหมเมื่อเช้า เขาเต้ยคู่ ต่อไปนี้หนูจะทำแบบนี้ แล้วมือเตยแค่ซี่ก่อน มันก็จบแล้ว เวลาพอหาย จะทำให้แบบนี้นะคะ เชิญค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ไม่มีลำเรื่องนะคะ ก่อนแต่งตัวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการฝากทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์
มานะมาเนี่ย
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ปัดถึงแสนซับไวๆด้วยพี่น้องเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อาจารย์ขาพร้อมหรือยังเอ่ย อ๋อมหากรรมขอโทษค่ะ ใครขึ้นมหากรรมลำเพลิน มา มา
โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ